ทำเป็นไม้เนื้อเยื่อเพราะว่าเรามีการส่งออกนอกประเทศด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คือไปแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคนะเดี๋ยวมาดูร้านแรกกันก่อนนะครับ ร้านนี้เป็น เป็นอะไรครับ
เออเป็นไม้เอ่อไม้ประดับครับอันโซนนี้จะเป็นไม้เนื้อเยื่อครับ
อ๋อ ก็คือจะเป็นเทคโนโลยีของเนื้อเยื่อหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นพืชของเนื้อเยื่อหมดเลยครับ
อ๋อ จะมีพวกอะไรบ้างครับ
เอ่อตอนนี้เอ่อจะเป็นไม้ตระกูลฟิโลนะครับแล้วก็มีโดเซล่าหรือไม้กินแมลงครับตอนนี้ครับ
นี่จะเป็นแบบเพาะเนื้อเยื่อหมดเลย
ใช่ครับพวกนี้มาจากไม้เนื้อเยื่อหมดเลยครับ
ไม้เนื้อเยื่อมันดีกว่าไม้ดั้งเดิมยังไงฮะ การเพาะเนี่ย
คือส่วนใหญ่เอ่อที่เราทำเป็นไม้เนื้อเยื่อเพราะว่าเรามีการส่งออกนอกประเทศด้วยครับ ใช่ครับ
คือไปแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเอ่อ
แล้วก็ เอาโทษ
ที่เราส่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบถุงแบบนี้ครับ
อ๋อแบบถุง
แต่ว่าถ้าที่เราขายแบบพวกตามเอ่อบูธอะไรแบบนี้เราจะทำเป็นแบบเนี้ยครับแพ็กเกจแบบเนี้ยครับ
อ๋อ แล้วนี่มันเป็นอะไรครับ เป็นใส
เอ่ออันนี้จะเป็น philo ครับ philo Red Anderson ครับ
ๆ ไม่ใช่หมายถึงว่าไอตัว อาหารของมันฮะ
อ๋อมีมีหลายอย่างอยู่ในนี้ใช่ครับ
อ๋อหลายอย่างอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้มันมาสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในไอตัวนี้ได้เลยฮะ
ครับจนกว่าวุ้นจะหมดเลยครับส่วนใหญ่ก็หลายหลายเดือนครับบางทีก็ถึงปีได้เลยครับ
อ๋อจนกว่าวุ้นจะหมด โอเค ปกติ ขายที่ไหนมาครับเนี่ย
ขายเอ่อทางร้านของเราจะอยู่ตรงเชียงรายครับ
อ๋อเชียงราย
อยู่ข้างมอแม่ฟ้าหลวงครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็มีส่งออกด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับ ก็ติดตามได้นะครับสำหรับ อะไรนะครับ เกม
เกม Ghost หรือ Ghost Revolution ครับ
โอเคครับ ก็มาดูได้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับพี่